อืม ข้าวเหนียวญี่ปุ่นเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิหุงกินกับตำบักหุ่ง จะใส่น้ำอีกจักหน่อย พอน้ำท่วมเด้อจ้ะ อันนี้สองฝาเด้อ ใส่ไปหุงเลยจ้ะ บ่ต้องล้างเด้อข้าวเหนียวญี่ปุ่นมันนิ่ม ดองแซลมอนกับกุ้งด้วยอัน อันนั้นนะ น้ำจิ้มซอสซาซิมิ แล้วก็ใส่ไอ้วาซาบิลงไปเด้อจ้ะ ดองไว้ก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาตำใส่ตำบักหุ่งเด้อ ดองไว้ก่อนพี่น้อง มือล้างแล้วเด้อจ้ะ อย่าดราม่าเด้อ อันนี้สูตรข่อยเด้อ ข่อยคิดเอาเอง <laughs> แซ่บอยู่บ่ <laughs> ชิมเบิ่ง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ล้างแล้วเด้อพี่น้อง มา จวดรสไปกินพี่น้อง อือ เบิ่งตำบักหุ่งกุ้ง ปลาแซลมอน โอ้ ใส่แบบ กัน น้องป้องไป จวดจ้ะ กินปะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคนมื้อนี้มากินเนี่ยจ้า ตำ กุ้ง กับแซลมอนสดเด้อจ้า แซ่บๆนัวๆกันจวดๆเด้อจ้ามื้อนี้ขออนุญาตใส่ซ้อนส้อมเด้อพี่น้องพุ่นน่ะจะเห็นบ่กุ้ง กุ้งญี่ปุ่นเด้อจ้าโตบักใหญ่เลยนี่ นี่กุ้งญี่ปุ่นข่อยจับมาให้เจ้าเบิ่งนี่เพีย กุ้งจ้าโอ้ยมากินนำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอืม ว้ายกุ้งสดบัดที่นี่ก็ผักเข้าก็มีบักพริก บักพริกหยังบุนี่ข่อยซื้อมาบักพริกน้อยๆแล้วก็สลัดเด้อจ้ามีปลาหมึกมีข้าวเหนียวนำเด้อจ้าข้าวเหนียวมีแคบไก่นำเด้อจ้ามามามากินนำกันโอ้ยหิวแล้วข่อยหิว <laughs> ข่อยหิวโพดโพกว่าข่อยสิตั้งกล้องได้พี่น้องเอ้ยมือใหม่เฮ็ดจังใดจักคลิปก็บ่ได้ฮะค่ะอืมกินก่อนแล้วข้าวเหนียวอืม แซ่บ อืม กุ้งน้อง กุ้งหวานญี่ปุ่นเด้อ กุ้งหวานญี่ปุ่น อืมอืม อืมหวาน อืมขอจิตมือ อืม หวานพี่น้องหวานซอสว่าคือใส่ซอสใส่มือแล้วล่ะพี่น้อง กินข้าวเหนียวใส่มือ อืมเนาะ อืม อืมแซลมอน แซลมอนกับหวาน ดองซีอิ๊วอันซาซิมิไว้แล้วจ้ะว่าข้าวเลย อืม ตอนไว้สดน้ำ อืม อืม จัดน้ำจักบาท รูตเตอเบีย อืม รูตเตอเบียญี่ปุ่น อืม อืมน้อง มีแฮง อ้ายมีแฮงท้อง แสบแฮง อ่ะ จัดต่อบัก แซลมอน ใส่แซลมอนน้ำเลยจ้ะ อืม เนาะ อืม อืม อืมบักพริกหน่อย อืม มันบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง รสชาติมันสมๆอ้ายเผ็ด <laughs> เผ็ดเด้อพี่น้อง น้อยหนึ่ง อืม จับ จับไก่จ้ะ สั่งได้เลยจ้าผู้ใดสนใจกับเบียร์กับแซ่บ อืม <laughs> กรอบคัก กรอบคักกรอบเนี่ย อืม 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 อืมแซลมอน ชิ้นใหญ่ๆไป เห็นบ่ เหลือ อืม อืมละลายในปากพี่น้อง ละลายในปากแห้ง กินแบบนี้อ้วนเด้อ อ้วน ผัดน้ำ ผัดน้ำมากเลย ผัดน้ำ อืม อืม ผักแค่น้อย เห็นดำๆเนี่ยนะอย่าว่าข่อยเด้อ แหนมซี่โครงหมู <laughs> ทอดดำพวด อืมครับ อืม อืม ข้าวเหนียวนะ อืม นอนอะไรอย่างกินแรงเนาะ อืม ไปอีกจักตัวไป อื้อหือ ละลายในปาก ข้าวเหนียว อืม แซ่บ กุ้งหวานญี่ปุ่นได้จากตัวบักไงเพีย บ่ข้าวเลย มันจะเป็นหวานหวาน เอาไปเฮ็ดซาชิมิเด้อจ้ะซาชิมิ <laughs> ค่อยยำไปกัน ปลาหมึกทอดจ้ะ ข้าวเหนียว เดียงดังเดียงดัง ไป เดียงดังเดียงดังแท้ เป็นหยังดอก ปานเล่นอัน อันชิงซ่า <laughs> เดียงดัง เดียงดังค่ะโคตรโพ อืม หัวมันบ่กินเด้อ เอาไว้สิต้มใส่มาม่า ฮะ ยำคักให้ ดำคือคนเนี่ย <laughs> จักกะแซ่บอยู่เนี่ยเฮ็ดเองเนี่ยพี่น้อง โอ้ยดำให้อายคนเนาะ <laughs> ข่อยว่าสิใส่คอสเพลย์มานั่งกินตำบักหุ่งอยู่ <laughs> พี่น้องว่าคือบ่ สิใส่คอสเพลย์มาตั้งกินตำบักหุ่งเบิ่งให้ผู้เจ้าเบิ่งข่อยนะ เออ นี่คนเบิ่งหลายแบบ อืม โอ้ยเผ็ดอยู่แด่บักพริกอีหยังวะเออ อืม อืม ชมชม อืม นี่มาพี่น้อง อืมบักพริกอีหยังบุ ว่าปลูกจอกโอกินเอาว่าพะนะโอ้เผ็ดอยู่เด้ เอา กินไปทั่วบ่ข่อย แต่ยังดอกอีหยังแปลกๆข่อยก็ซื้อมากินนะ โอ้ยข่อยอิ่ม <laughs> โอ้ยข่อยอิ่ม เนาะ โอ้ข่อยเผ็ดอันเนี้ย อีหยังพริกอีหยัง มันสิเป็นพริกหยวกกับบ่แม่นเด้อพี่น้องอืม พริกหยังบ่ ว่ามันมีพริกสีเขียวๆนำนะ อันนั้นบ่เผ็ดเด้ออันนั้นหวาน รู้จะเบียร์ ชื่นใจจริงๆ เข้ากันเข้ากันกินกับส้มตำ <laughs> อ้าว จัดไปคันได้เบียร์สักอืมงั้นเรียนเบียร์นะค่ะ ค่ะบ่ปิดกั้นข่อยข่อยสิเอามาลงกินเบียร์นำ <laughs> เบียร์ญี่ปุ่น อ้ายเผ็ด <laughs> คือเผ็ดแท้ละบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ขอเคลียร์กุ้งไว้ข้างๆตรงนี้ก่อนเด้อข่อยสิกินแซลมอน เอ้ยแซลมอนก็มาอยู่ใต้ๆนี่ล่ะเดี๋ยวบ่เห็นสีคือบักเขือเทศนี่ <laughs> แซลมอนก็เลย อืม อืม โอ้ยละลายในปากแซลมอนนี่ก็ได้อืม อืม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  ขากุ้ง <laughs> กินฮอดขากุ้งมาอ่ะ โอ้ย อืม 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 แซลมอน ยาย แซ่บคัก ผู้ใดเคยกินแล้วก็จะว่าอืม ขี้ตั๋วจั่งใดแซ่บเด้อจะลองไป อืม ข้อยนี่ปกตินี่สิบ่กิน <laughs> ลูกหัวเจ้าของ <laughs> หมู่เจ้าอย่าว่าข่อยเด้อ มาเฮ็ดอีหยัง เอากุ้งมาโชว์นะ <laughs> โอ้ยข่อยเผ็ดบักพริกอันนี้ เอ้ยข่อยอยากจะลองกินอันนี้แหมพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่กัญชาเอ้ยสิโดนแบนบ่เนี่ยข่อยเห็นเขากำลังฮิตกันเนาะประเทศไทยเนาะ อีหยัง อันน้ำชากัญชาแล้วก็อันก๋วยเตี๋ยวใส่กัญชาข่อยอยากจะลองมั่งเลยตำบักหุ่งใส่กัญชามันเป็นจั่งใด <laughs> คือสิหัวอันนี้บ่ได้กินกัญชาเด้นี่จากหัวเจ้าของซื่อๆอยากลองเบิ่งเด้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเป็นตะล่องอยู่เด่นเนาะ เอ้ยกุ้งสดอันแซลมอนก็ไปแล้วเนาะยังบ่มีเนาะตำบักหุ่งใส่กัญชาปะนะ <laughs> คือสิแซ่บนะคือสินัวคัก โอ้ยข่อยกินบ่หมดพี่น้อง <laughs> มายามใดกินบ่หมดจักเที่ยข่อยอิ่ม เออจักว่าอิ่มหยังดอก เฮ้ย แล้วค่ำ อืม อืม สำนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> กินบ่หมดจักเที่ย อ่ะ กินแก้วชนแก้วอืม อ่า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามรับชมคลิปของ พี่วาด ต่างแดน <laughs> ใจยังดอก อันขอบคุณหลายๆสำหรับสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าที่เขามากับทักทายกันแน่เด้อคอมเมนต์ก็ได้ด่าข่อยก็ได้คันเจ้าอยากด่า <laughs> ว่ามีใครมาคอมเมนต์ข่อยข่อยเหงาเหงา อืมเขามาเบิ่งข่อยก็ดีใจหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับ อัน เอฟ ซี ใหม่ๆ อัน หมู่ใหม่ๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้ออยากให้เฮ็ดคลิปอีหยังก็บอกเด้อจ้าคลิปนี้ก็เอาคำๆไปพี่น้องเออกินบ่หมดมาซอยข่อยกินแน่เนี่ย <laughs> เอาแค่นี้เด้อจ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า